ครับขณะนี้เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับ ท่านได้ ธุดงค์มานะครับนะตอนนี้ ใกล้จะถึงที่พักนะครับช่วงเที่ยงแล้วนะครับหลวงตาท่านก็จะพัก นะครับ เท้าช่วงเที่ยงให้ กู้ชีพกู้ภัยได้รับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับเนาะ ส่วนหลวงตานะครับท่านฉันมื้อเดียวนะครับฉัน ฉันมื้อเช้ามื้อเดียวนะครับญาติธรรมทุกท่าน สาธุสาธุครับ นะครับด้านหน้านี่ญาติธรรมของเราเยอะนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ ท่านคิดว่าแต่ปัจจัยพี่ สาธุสาธุ นะครับ ครับผม พี่น้องท่าน หยิบปัตเตอร์ ถวายหลวงตาเนาะหลวงตาคิดว่าเป็นปัจจัย นะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ยกไว้พี่พี่ยกไว้ยกไว้ อ่ะยกอีกยกอีกยกขึ้นอีกสาธุครับผม สาธุสาธุครับ
แบ่งน้ำไปด้วยค่ะน้ำเป็นสิ่งสิริมงคลนะคะแบ่งน้ำไปด้วยพวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านค่ะเดี๋ยวข้างหลังมีรถน้ำตามมานะคะ
ข้าวหลามครับ อ่าญาติธรรมมีข้าวหลาม นะครับมาถวายหลวงตานะครับก็สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมท่านด้วยนะครับเนาะ
จะมีรถน้ำตามหลังมานะคะแบ่งน้ำไปด้วยค่ะอยู่หลายท่านยกเป็นแพ็คได้ค่ะเป็นน้ำสิ่งสิริมงคลค่ะหลวงตาพร้อมแล้วนะคะพวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านเลยค่ะยกได้เลยค่ะหลวงตาเมตตาค่ะแล้วค่ะ น้ำแบ่งกลับไปด้วยนะคะน้ำเป็นสิ่งสิริมงคลค่ะแบ่งไปเผื่อคนที่บ้านด้วยนะคะที่เหลือจะมีรถน้ำตามมาค่ะ
สาธุสาธุครับ
เลยค่ะพวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านค่ะ
สาธุสาธุครับ
ได้เลยนะคะหลวงตาเมตตาค่ะ
สาธุสาธุ นะครับมาถึงแล้วนะครับวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านพัก เท้าช่วงเที่ยงนะครับที่วัดรักดี คีรีวันนะครับเนาะ นะครับ วัดรักดีคีรีวันตำบลชัยเกษม อำเภอบางสะพานนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนนี้หลวงตาท่าน เลี้ยวนะครับเข้าไปใน ซุ้มประตูวัดแล้วนะครับ สาธุสาธุครับ
ยกเป็นแพ็คได้นะคะน้ำเป็น
นะครับวัดรักดีคีรีวันนะครับเนาะ สาธุสาธุ นะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับท่านกำลังธุดงค์ เข้าไปด้านในนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ กับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะ ร่วมส่งหลวงตาบุญชื่นปัญญาวัฒโธนะครับถึงที่หมาย นะครับถึงที่พักเท้านะครับ ช่วง เที่ยงนะครับเนาะ นะครับท่านก็จะ พักเท้าแล้วก็ให้อาสากู้ชีพกู้ภัย หลายๆหน่วยงานนะครับได้รับประทาน อาหารเที่ยงเลยนะครับเนาะให้รับประทานก่อนเที่ยงไปเลยนะครับ
น้ำครับน้ำ น้ำ
นะครับ ก็ส่งท่านนะครับ ถึงที่ศาลาเลยนะครับ
ในขบวนนะครับก็กำลังจะเข้ามาครับพักอยู่ภายในวัดกันนะครับ
วัดรักดีคีรีวันนะครับวัด วัดรักดีคีรีวันตำบลชัยเกษม นะครับอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเนาะตอนนี้ก็ หลวงตาธุดงค์มาถึงแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่าน นะครับท่านก็จะพักด้านในนี้นะครับ
เจ้าอาวาสครับ
ยี่สิบสามท่านยี่สิบสามพรรษา
ยี่สิบสามพรรษานะครับ
อ่า
ครับผมอ๋อ ผมยัง อ่ะนะครับ
น้ำล้างเท้าปู่ครับ
น้ำล้างเท้าหลวงตานะครับนี่ ครับ นะ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับผมทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับตาลุงเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้เอาเลยสวัสดีครับผม